สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Honda Jazz ไม่อยากให้พลาดคลิปนี้อีกแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นตัวท็อปแล้วได้สีขาวแล้วไมล์น้อยอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2014 Honda Jazz GK ตัวท็อป 1.5 SV ไมล์ 60,000 Honda Jazz GK นะฮะจะเป็น Honda Jazz โฉมสุดท้ายที่มีวางจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันเป็นที่น่าเสียดายว่าไม่ได้วางขายแล้วนะฮะทำให้มือ2นี่ได้กลับมาได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับวันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็น GK ตัวก่อน Minor Change นะฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวและได้ตัวท็อปด้วยฮะคันนี้เลย 2014 Honda Jazz GK 1.5 SV ไมล์ 60,000 รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับอีกแล้วนะฮะโมเดลผลิตปี 2014 แท้ๆเลยจดทะเบียนก็ 2014 นะครับอายุรถ 9 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมอาจจะมีเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับกระหย่อมกระหย่ำนิดๆหน่อยๆนะครับรวมๆแล้วถือว่ายังสวยดูดีมากๆนะครับวันนี้เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะฮะกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นะฮะเรียบๆสีดำเงาๆมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะฮะมันจะดูกลมๆมนๆนะดูน่ารักดีนะครับโคมไฟหน้าเป็นโคม multi-reflector นะครับ นะตัวแรกนี่จะยังไม่มี LED ให้นะครับก็จะเป็นโคมธรรมดาทั่วไปด้านในรมดำเท่ๆไฟตัดหมอกมีนะครับเป็นตัว SV นะครับ สีสันนะครับก็ผ่านการเก็บมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ บางชิ้นเยอะเราก็ทำไปบางชิ้นไม่เยอะก็ขัดๆไปแต่รวมๆทำออกมาแล้วตอนนี้สวยลงตัวเรียบร้อยนะครับมาด้วยสีขาวเท่ๆแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงนะครับออกแดดสวยงามเรียบร้อยเคาะไปยังบางยังใสใช้ได้ กันชนมีเก็บให้เป็นบางส่วนนะครับตอนเข้ามามีถลอกนิดหน่อยนะครับตอนนี้โอเคแล้วสีสันผมมีเก็บให้กระหย่อมกระหย่ำนะฮะเท่าที่จำได้แถวนี้มีถลอกนิดหน่อยอันนี้โอเคแล้วภาพรวมแถบขวานะครับทั้งแถบบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัด รวมๆทำออกมาแล้วสวยดูดีใช้ได้นะครับเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันเจ้าของเดิมมีใส่สเกิร์ตข้างมาให้เราด้วยสเกิร์ตมันมีอยู่แล้วเปล่า <laughs> จำไม่ได้ไม่แน่ใจนะว่าสเกิร์ตตัวนี้มันสเปคเขามีอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ว่าโอเคให้มาก็ขอบคุณมากมือจับ สีเดียวกับตัวรถครับมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับมีกันขโมยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะสีสันเคาะไปก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ นะครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวโดยรวมก็ถือว่ายังสวยใสใช้ได้นะครับ ล้อแม็กนะครับรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกล้อหน้า หลังดัมเบรกนะครับ เนื้อแม็กก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยโดยรวมก็ถือว่า โอเคนะมีลอกๆถลอกดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วงนี้เดี๋ยวทำสีให้ละกัน <laughs> วงนี้ดูแล้วถลอกเยอะเดี๋ยวทำสีวงนี้ให้นะฮะเป็นหน้าเงาร่องเทานะครับ ยางเบอร์ 18555 R16 เจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินนะฮะมิชลิน ปี 22 โอเคยางถือว่าค่อนข้างใหม่เลยปลายปี 22 ด้วยนะครับ ดอกมาเต็มเลยพี่น้องขอบคุณมากนะฮะใช้กันยาวๆนะครับสวยกริบเลย ล้อหลังขวาเป็นไง รวมๆก็โอเคนะมีถลอกบ้างเบาๆนะฮะ วงนี้อาจจะเว้นได้นะครับ ยางมิชลินเจ้าของเดิมให้มาปี 22 ตรงไหนเอาตรงนี้นะปลายปี 22 ถือว่าได้ยางค่อนข้างใหม่เลยดอกสวยดอกเต็มดอกคมนะ อีก 3 ปีได้แน่นอนนะฮะ โครงสร้างกันต่อฮะมา สะโพกหลังขวาครับ สติกเกอร์อยู่ดีไม่มีงัดแงะอะไรนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยเดิมใสไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักอะไรนะครับเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไรนะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะด้านข้างมีถลอกเบาๆนะฮะสติกเกอร์ของเดิมนะอันนี้มีถลอกนิดหน่อยนะครับอาจจะเคยขนของเล็กๆน้อยๆนะแต่ดูแล้วไม่ต้องไปยุ่งนะฮะอย่าไปพ่นนะปล่อยมันเดิมๆเดี๋ยวจะกลายเป็นรถมันเคยพ่นซอกในมาแล้วจะดูไม่ดีนะปล่อยตามธรรมชาติไป เสาหน้าขวานะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับด้านล่างน็อต marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบซอกในประตูสวยเดิมใส ด้านท้ายครับทรงฮัชแบ็กน่ารักน่ารักเจ้าของเดิมแถมสปอยเลอร์มาให้ด้วยขอบคุณมากนะครับสปอยเลอร์เท่ๆมีไฟเบรกให้กระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้านะครับ ไฟท้าย GK นี่เท่มากนะครับไฟท้ายแบบนี้เลยซ้ายสวย ขวาโอเคสวยนะครับฝาท้ายเจ้าของเดิมให้มาอันนี้ขัดอย่างเดียวไม่ได้ยุ่งอะไรโดยรวมถือว่าสวยนะครับสวยเลยกันชนล่ะเป็นไง กันชนก็เรียบร้อยนะครับดูแล้วสีสันเขาให้มาโอเคเลยนะครับ กันชนนี่ผมขัดนะครับเท่าที่จำได้ไม่ได้ยุ่งอะไร ฝาท้ายเปิดมาแล้ว ด้านหลังตะเข็บแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาก็น็อตเดิมฝาน็อตที่ฝาไม่มีถอดนะครับ น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามผิวแห้งสนิทซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเดิมหมดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ ไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นอะไรนะครับแห้งสนิทมีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณมากมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับพรมพื้นยังสวยเลยนะครับเนียนเลย ใช้ได้นะครับ ล้อไหล่แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบครัน ล้อไหล่เป็นล้อกระทะนะฮะ ยังไม่เคยลงพื้นเลยหนวดอยู่ครบนะแนวซิลิโคนด้านหลังเดิมหมดครับเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทของเดิมโรงงานหมด นะครับไม่มีร่องรอยการชนไม่มีร่องรอยทำสีไม่มีสนิมทุกอย่างแห้งสนิทเดิมจากโรงงาน นี่ขอไปบางๆเลยนะฮะภาพรวมแถบซ้ายนะครับบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัดจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่รวมๆทำออกมาแล้วตอนนี้สวยเนียนใสตลอดทั้งแถบมีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ให้2ฝั่งมีกันขโมยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเช่เช่ ล้อแม็กกันต่อเลยนะครับลายเดิมเนื้อเดิมล้อนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววงนี้ก็ทำสีให้ด้วยละกันนะฮะก็ ตรงกลางโอเคแต่ขอบคันนี้รู้สึกจะเยินไปนิดหนึ่งเดี๋ยวจบคลิปนี้เรียกร้านซ่อมแม็กมาทำสีให้นะครับได้ยางมิชลินนะ Energy ปี 2022 โอ้คุ้มจริงๆขอบคุณเจ้าของเดิมมากดอกสวยคมลึกเลยนะครับ ล้อหลังซ้ายนะครับรวมๆก็พอได้มีถลอกตรงขอบนิดหน่อย อ้าวเดี๋ยวทำให้4วงเลยละกันนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรียกร้านซ่อมแม็กมาทำให้มัน4วงเลยละกันนะอ้าวจะได้สวยๆนะครับยางปี 22 นะฮะของมิชลินดอกสวยกริบเลยนะฮะใช้กันยาวๆคุ้มจริงๆอ่ะสะโพกหลังซ้ายนะฮะสติกเกอร์อยู่ดีไม่มีงัดแงะอะไรนะครับ marking หัวน็อตอยู่ครบนะฮะ สะโพกหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไรนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่น แผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ L15Z2 1000346 เลขตัวถัง MRHGK ลงท้ายด้วย P100335 นะครับ เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่คร บตลอดทั้งแนวเลยนะครับนี่อยู่ครบตลอดทั้งแนวยาวลงไปเลย marking หัวน็อตอยู่ครบซอกในประตูสวยเดิมๆใสๆภาษีต่อแล้วหมดปีหน้าใช้ได้ยาวๆมิถุนาใช้กันยาวๆเลยพี่น้องกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องยนต์กันไปมาดูเครื่องกันเลยนะฮะรถเก๋งเล็กของ Honda มักจะใช้เครื่องตัวนี้แหละเครื่องบล็อกยอดนิยม iVTEC 1.5 ลิตรครับ117 แรงม้ารองรับได้ถึง E85 อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 16 โลลิตรมาพร้อมกับเกียร์ CVT ไมล์ 60,000 โลใสๆเลยพี่น้องนะอ่ะซอกในกันก่อนฝั่งขวาซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ แก้มขวาเป็นไงแก้มขวาเดิมนะฮะฝั่งนี้เอาน็อตเดิมไม่มีถอดเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทนะครับชัดซีสวยงามนะฮะแห้งๆเลยคานหน้ารุ่นนี้ดูง่ายครับไม่มีอะไรบังเป็นสีเทาขุ่นๆนะครับรูกลมคมกริบนะฮะเลขเครื่องมองเห็นด้วย L15 Z2 ลงท้ายด้วย 100034 อะไรสักอย่างนะไม่เป็นไรคานหน้ารูกลมคมกริบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับรูคมๆเลยแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้เบ้าโช้คสวยงามซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามแก้มซ้ายคันนี้มีถอดทำสีนะครับ แต่ว่าโครงสร้างด้านในเดิมหมดนะยังสีเทาขุ่นๆเม็ดอาร์คสวยงามนะชิ้นนี้มีถอดทำสีตรงนี้เดิมนะครับน็อตด้านในเดิมหมดนะฮะ ฝาโปร่งก็น็อตเดิมนะฝาโปร่งก็ไม่เคยถอดนะครับ ถือว่าด้านใต้แห้งนะครับแผ่นกันร้อนยังดูดีสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยไม่มีงัดแงะอะไรฝากระโปรงตะเข็บแนวซิลิโคนเดินสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ รวมๆก็ถือว่ายังค่อนข้างเดิมนะและได้ไมล์ 60,000 โลด้วยเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยไปตัวนี้ 1.5 SV จริงๆจะบอกว่าเป็นท็อปก็ไม่เชิงนะเพราะจริงๆมันจะมี SV Plus อีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าต่างกันแค่ตัวนั้นนะ Airbag เขาจะเป็น8ใบ แต่ว่าตัวนี้จะ Airbag คู่นะแต่สเปคที่เหลือจะเหมือนกันเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะออกแค่ตัวนี้แหละ SV เต็มที่แล้วเบาะเขาจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้ผมเห็นว่ามันหลายปีแล้วก็เลยหุ้มให้ใหม่เลยใช้หนังเทียมสีดำด้ายสีแดงนะครับตอนนี้หุ้มใหม่ใหม่กริบเลยนะสวยเนียนแผงประตูก็เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังมาให้สวยเนียนกริบเลยนะครับวัสดุที่เหลือก็โอเคนะพอใช้ได้เป็นสีดำพลาสติกล้วนๆนะครับฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นมาสเตอร์นะก็ยังสวยดูดีนะครับ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วโอเคแผงสวยเนียนใช้ได้ฟิล์มมาสเตอร์ก็สวยห้องโดยสารกว้างนั่งสบายเบาะเราหุ้มให้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ใหม่สวยสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแน่นอน แล้วก็วัยรุ่นชอบเพราะว่ามันพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบนะครับ พับแนวตั้งได้วางของแนวตั้งได้ พับแยก 60-40 ได้นะครับ พับเอนพับราบได้ แผงท้ายเป็นอย่างไร แผงท้ายโอเคครับ เรียบร้อยสวยเนียนไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะด้านหลังห้องโดยสารกว้างเก็บสัมภาระได้เยอะนะพับเบาะราบๆแบบนี้ก็ยังได้นะครับ ประตูหลังซ้ายครับ เปิดมาแล้วก็สวยใสเรียบร้อยฟิล์มก็สวยนะครับ ตัวเบาะพับได้หลากหลายสะดวกสบายถูกใจวัยรุ่นนะครับ ประตูหน้าซ้ายแผงประตูสวยเนียนใส นะครับ ฟิล์มก็มาสเตอร์สวยๆนะเบาะใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่าผมหุ้มให้ใหม่นะครับสวยกริบสวยกริบเดี๋ยวไปลองขับกันไปกุญแจแบบนี้นะสำหรับตัว SV Immobilizer Push Start เหมือนเดิมกุญแจสำรองมีให้ครบ ไมล์ 62,000 เท่านั้นเองนะครับโอ้หายากเลย 62,000 ไมล์น้อยมากเปิดแอร์ก่อนนะแอร์เป็นดิจิตอลนะปรับความแรงได้7ระดับ ปรับทิศทางแบบดิจิตอลอุณหภูมิก็ปรับแบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ด้วยนะไล่ฝ้าหน้าหลังมีครบ ก็ full option นะฮะเบาแอร์ก่อน คอนโซลด้านหน้านะฮะรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกดำ แข็งๆคอนโซลนี่ให้มันลึกเลยนะฮะโอ้โหกว้างมากระยะระหว่างตัวไอตัวกระจกด้านหน้ากับถึงพวงมาลัยนี่กว้างมากนะครับเอามาวางของกระจุกกระจิกได้เลยนะแล้วสวยเลยนะฮะเนียนกริบแอร์แบ็กคู่นะครับพร้อมกับเบรก ABS นะครับ หน้าจอครับตัวท็อปก็จะให้มาจอแบบนี้เลยนะครับเป็นระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้ เสร็จสับเดี๋ยวดู โอเคนะเป็นหน้าจอสัมผัส ตามสเปคเขาเลยเล่นอะไร iPod มือถือ Bluetooth HDMI USB DVD เอามาให้หมดนะครับ กล้องหลังมีให้ในตัวแบบ3มุมมองเช่นเดิมเลนส์กว้างเลนส์ปกติมุมมองจากด้านบนโอเคนะครับถัดมาด้านล่างฮะพอร์ตให้มาเยอะเลย HDMI นะ USB Power Outlet ร่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์โอเคยังใช้ได้สวยนะครับหน้าตาเหมือนซิตี้เลยนะฮะเป็นเกียร์ CVT ตรงกลางก็จะเป็นเบรกมือแบบทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนรุ่นนี้เลื่อนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังให้นะครับ ด้านในเก๊ะมี USB มาให้อีกหนึ่งช่องนะฮะ โอเค พวงมาลัยมี Cruise Control ให้นะครับสำหรับตัว SV แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแป้นปรับเกียร์ ด้านหลัง Paddle Shift นะครับปรับเกียร์ได้ มีปุ่มรับสายโทรศัพท์นะครับวางสายโทรศัพท์เปลี่ยนเพลงเพิ่มลดเสียงอะไรได้โลโก้ยังสวยนะ วัสดุก็ใช้ได้นะครับวัสดุก็ยังดูดี เนื้อพวงมาลัยก็โอเคยังสวยนะครับไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ถลอกนะครับ ปรับได้4ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบเลยกระจกไฟฟ้า4บานนะครับจะได้คนขับเป็นออโต้1บาน นะครับเซ็นทรัลล็อกใช้ได้นะกระจกข้างปรับไฟฟ้านะแล้วก็พับไฟฟ้านะฮะมีร่องวางแก้วน้ำให้มาด้วยเยี่ยมอันนี้ชอบนะครับ ถูกใจมีโหมดการขับขี่แบบประหยัดแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าสวิตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสวิตช์อาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โอเคต้องโยกกันนิดหน่อยอันนี้เป็นทุกคันนะฮะ อันนี้ไปตามสภาพนะเป็นทุกคันปรับนิดหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วกันนะอ้าวที่บังแดดนะฮะกระจกยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ดีนะครับซ้ายมีกระจก ซ้ายขวามีกระจกให้เพดานโอเคสวยเรียบร้อยใช้ได้นะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร นะครับ เก๊ะซ้ายมือ มีอะไรให้เรา เก๊ะซ้ายนะแฟ้มมีให้นะฮะ คู่มือมีให้นะนี่คู่มือใช้งานนะสมุดเช็คระยะ มีให้นะครับ คันนี้ รถบ้านผู้หญิงขับ มือเดียวนะปิดชื่อก่อน ออกรถกลางปี 2014 นะครับ 9 ปี ใช่ไหม9 ปี9 ปีพอดีนะครับ ครบ 9 ปีพอดีรามอินทราฮอนด้าคาร์ตัวท็อป SV ที่สีขาวไม่มุกนะครับทัฟเฟอร์ต้าไว้ เครื่องยนต์ L15 Z2 1000346 ตัวถัง MRHGK ลงท้ายด้วย P100335 นะครับโอ้ดูแลรถดีมากนะครับเข้าศูนย์ตลอดตุ๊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 ดเรามาดูสำเนารถกันต่อเลยนะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวนะฮะ มีเล่มเรียบร้อยซื้อเงินสดด้วยปี 2014 นะครับเป็น GK ตัวแรกนะครับจดทะเบียนก็ 2014 ป้ายกรุงเทพนะครับสีขาวเดิมโรงงาน ตัวถัง MRHGK ลงท้ายด้วย P100335 เครื่องยนต์ L15 Z2 1000346 เบนซิน 4 สูบ 1,500 ซีซี 117 แรงม้า ไปลองขับกันเลย ความดีงามของแจ๊สรุ่นนี้คือราคาแข็งมากนะฮะราคาลงช้าสุดๆใครซื้อนี่เล่นกันยาวๆคุ้มนะอัตราเร่งดีมากนะครับออกตัวพุ่งใช้ได้เลยระบบเบรกอะไรก็ยังดี ช่วงล่างก็ยังแน่นเครื่องนิ่งเรียบเดินเงียบแอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดมีกล้องหลังให้ในตัว นะครับพวงมาลัยจัดว่าเบา ใช้ง่ายเลยนะขับขี่ง่าย เน้นความคล่องตัวเครื่อง 1,500 ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกล วงเลี้ยวกันหน่อยสิ มา วงเลี้ยวกันหน่อย วงเลี้ยวแคบอยู่แล้วนะครับโอ้ช่วงล่างยังแน่นมากเลยนะครับ ใช้ได้เลยช่วงล่างแน่นมาก กลับรถง่าย โยกผ่านทีเดียวสบายๆนี่ขนาดหักไม่หมดด้วยนะเหลือๆเลยพี่น้องเข้าออกตรอกซอกซอยมุดกันให้เต็มที่ นะใครอยากได้รถเก๋งที่ราคาดีราคาแข็งใช้ยาวๆแล้วขาดทุนน้อย ราคายืนระยะได้ไกลผมว่ารุ่นนี้แหละ แจ๊ส GK เดี๋ยวดูราคากันไป แจ๊ส GK นะปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าราคามือสองนี่ราคาดีมากๆนะฮะราคาแข็งลงช้ามากๆนะแล้ววันนี้ได้ตัวท็อปและไมล์น้อย 60,000 โลนะคันนี้เลย 2014 Honda Jazz GK ตัวท็อป 1.5 SV ไมล์ 60,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะผู้หญิงขับนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับราคารถใหม่ป้ายแดง 739,000 บาทได้สีขาวน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะเราขาย 439,000 บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 419,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะครับยังมี warranty ให้เหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะรถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยแจ๊ส GK ตัวท็อปใหม่แค่ 60,000 นะครับสีขาวแบบนี้ห้ามช้าเด็ดขาดเลย add ไลน์เลยครับด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นในคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.